พาท่านผู้ชมมาเที่ยววัดพระแก้วเนาะ Rungfa แนะนำเลยนะคะว่าวัดพระแก้วนี่ก็เป็นวัดที่สวยอีกวัดหนึ่งนะจ๊ะทางออกห้ามเข้าใช่ไหม ก็จะเป็นอีกวัดหนึ่งที่สวยนะ คนใหม่เข้ามาดูอย่าลืมฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ Rungfa พาเที่ยวด้วยนะจ๊ะ เดินเมื่อยกันแล้วก็ไปหากินไอติม สวัสดีค่ะ ตอนนี้เราอยู่ที่วัดพระแก้วเรียบร้อยแล้วนะ เปิด 8:30 ปิด 4 โมงเย็น วัดพระแก้วของเรานะ ตอนนี้นักท่องเที่ยวก็มาเที่ยวกันเยอะเลย มีแต่ชาวต่างชาติเท่านั้น โอ้โห ชาวต่างชาติก็ ตะลึงในความงามของวัดบ้านเรานะ ก็จะมีเจ้าหน้าที่นั่งรอคอยบอกเนาะ คอยบริการร่มพัดลม รถเข็นนะถ้าเกิดมีผู้ป่วยนะ ต้นราชพฤกษ์ Golden Shower Golden Shower ราชพฤกษ์ หรือว่าดอกคูณขาวบ้านเราอะ บริเวณนี้ก็จะเป็นจุด ที่ชาวต่างชาติจะต้องมาซื้อตั๋วนะคะ ที่วัดพระแก้วชาวต่างชาติเสีย500 บาทคนไทยเข้าฟรีนะจ๊ะ รีบมากันเลยจ้า คนไทยยื่นแค่บัตรประชาชนใบเดียวก็เข้าได้นะ บริเวณนี้จะเป็นทางเข้านะจ๊ะ อันนี้นักท่องเที่ยวเยอะมากเลย นักท่องเที่ยวเข้าช่องขวาคนไทยเข้าช่องซ้ายนะจ๊ะ ช่องเบอร์ 5นะ แล้วก็ แสดงบัตรประจำตัวประชาชนด้วยนะ นี่ เข้ามาเขาให้เราเดินขวาเลยนะ
เลี้ยวขวาไม่หยุดยืนค่ะ
เขาก็จะมีจิตรกรรมฝาผนังให้เราดูด้วยนะสวยมากเลย จิตรกรรมฝาผนังยาวเลยนะ ตอนนี้เดี๋ยวเราจะเข้าอีกฝั่งหนึ่งนะของวัดพระแก้วเนาะ โอ้โหต่างชาติเยอะมากของวัดพระแก้ว เราอยู่ด้านนอกของ พระแก้วอยู่ด้านในนะ พระแก้วมรกตอยู่ข้างในนะ อยู่ในพระอุโบสถนะ แต่เราจะเข้าไปทางนี้ ตอนนี้นักท่องเที่ยวเยอะมากเลย นักท่องเที่ยวก็มาเยอะมากเลยโอ้โห นี่ เต็มไปหมด เกิดอะไรขึ้น เป็นที่จับตามองของนักท่องเที่ยวนะวันนี้ กรุณาถอดรองเท้าถอดหมวก โอ้ นักท่องเที่ยวเยอะมาก ถอดรองเท้าก่อน
Ich glaube, aber die Lehrerin war da nicht so fordernd. Ich glaube, das war bei einer Lehrerin.
โอ้เยอะจริง เยอะมาก วันนี้นักท่องเที่ยวเยอะนะปิด ด้านในจะเป็นพระแก้วมรกตนะ จะเข้าอีกฝั่งหนึ่งเนาะ ตอนนี้เราอยู่ฝั่งด้านหลังนะ ต่างชาติเยอะมาก คุด พยา ต่างชาติเยอะมัน โอ้ เขาก็มาถ่ายพระแก้วมรกตตรงนี้นะสามารถถ่ายด้านนอกได้นะด้านในเขาไม่ให้ถ่ายรูปนะ
ได้อีกได้อีก
เขาห้ามถ่ายรูปนะด้านในนะเราก็ยืนถ่ายด้านนอกนะ นี่พระแก้วมรกต
ไม่ถ่ายทุกคน
โอเค เราจะพาท่านผู้ชมเข้าไปด้านในนะแต่เขาห้ามถ่ายรูปห้ามใส่หมวกเนาะ เดี๋ยวจะปิดกล้องก่อนนะ ขอให้อยู่เย็นเป็นสุขความสุขให้ครบให้อย่างนี้นะ นักท่องเที่ยวเยอะมากเลยเกิดอะไรขึ้นที่วัดพระแก้ว ต่างชาติโอ้โหตะลึงกันหมดเลย ตะลึงความงามของวัดพระแก้วกันนะโอ้โหดิหลั่งไหลกันมานับ หมื่นต่อวันเนาะ ไหลออกมาไม่ขาดสายนักท่องเที่ยว หลังจากไหว้พระแก้วมรกตเสร็จเรียบร้อยแล้วก็ออกมาเต็มเลย ทางออกห้ามเข้าใช่ไหม
来，我们这里。这个那这个，他们就不听话。像大皇宫以前呢，我们的国王的那个金银财宝，可以去看，现在都不让看了。
เยอะจริง เราอยู่ในแวดวง ชาวต่างชาติ เรารองเท้าวางไว้ฝั่งนี้นะเดี๋ยวเราไปเอารองเท้าก่อนนะ คนใหม่เข้ามาดูอย่าลืมฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ Rungfa พาเที่ยวด้วยนะจ๊ะ พาท่านผู้ชมมาเที่ยววัดพระแก้วเนาะ ให้พี่ๆเพื่อนๆน้องๆได้ชมนะ สวยมาก นักท่องเที่ยวเยอะมากดูจากรองเท้าก็พอ กองอ้อยๆอยู่ วัดพระแก้ว สวยมาก สำหรับใครหลายคนนะคะที่กำลังมองหาวัดสวยๆในกรุงเทพนะคะก็ Rungfa แนะนำเลยนะคะว่าวัดพระแก้วนี่ก็เป็นวัดที่สวยอีกวัดหนึ่งนะจ๊ะที่ ใครๆหลายคนต้องมากราบสักการะขอพรวัดพระแก้วมรกตนะ ก็จะเป็นอีกวัดหนึ่งที่สวยนะ ถ้าเกิดคนใหม่เข้ามาดูก็ขอคนละ1ไลค์1แชร์นะจ๊ะจะได้ไม่พลาดกับคลิปต่อๆไปของ Rungfa นะจ๊ะ สำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ ตรงนี้จะเป็นทางออกไปพระบรมมหาราชวัง ทางออกเนาะ นักท่องเที่ยวมีแต่ชาวจีนนะ เยอะมาก
哦。
ตอนนี้เรามาถึงทางออกเรียบร้อยแล้วนะ นี่มีพี่ทหารยืนเฝ้าอยู่ โอ้ไอศครีมขายดี เดินเมื่อยกันแล้วก็ไปหากินไอติม เดินเมื่อยแล้วไปหากินไอติมต่อเรา นี่ พี่ทหารมาแล้ว สู้ๆจ้ะ